สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมไป้ร์แมสเซนเจอร์นะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยว มีธุระ ที่เอกมัยนะครับ เดี๋ยวไปทำธุระนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ เกือบจะสายแล้วโอ้โห เดี๋ยวขอรีบเร่งทำเวลาซะหน่อยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับนูโวคันเดิมนะครับ ก็เพิ่งไปไล่เม็ดมาใหม่ ไล่เป็นเบอร์9ทั้งหมด6เม็ดเลยนะครับ แล้วก็ปรับองศาเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ วิ่งออกไหมไม่รู้ <laughs> ยังตดอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็ถือว่าวิ่งดีกว่าเดิมนะครับต้นก็มากว่าเดิมกลางก็ดึงกว่าเดิมนะ น้ำมัน ยังพอมีนะครับตอนนี้ ติดไฟแดงอีกแล้ว เรายิ่งรีบๆอยู่ด้วยสิท่า เฮ้ย โอ้โห zx6r ใช่เปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวก บิ๊กไบค์สักเท่าไหร่นะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่สวยดีวะ นี่คือจอดเวลาจอดทางม้าลายให้จอดอย่างนี้นะครับ ไอ้ขี้เขียวแล้ว โอ้โห เฮ้ย โอ้โห กระบะขวางอีก โอ้โห เอาอยู่ไปแล้ว โอ้โห เสียงนุ่มดีเหมือนกันนะครับ เสียงไม่ลั่นมากนะครับ น่าจะท่อเดิมหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองตามหน่อยดิ โอ้โห ไปนู่นนะ ผมจะตามทันไหมเนี่ย <laughs> โอ้โคตรเร็วเลยดูดิ เดี๋ยวเราบิดตามดูซะหน่อยนะครับผม โอ้โห หาย <laughs> น่าจะตามไม่ทันนะครับ เพราะว่า ลูกสูบกับซีซีของเรานั้นห่างกันเหลือเกิน อันนี้ผมบิดสุดเลยนะตอนนี้ทุกคน หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ตามไม่ทันจริงๆ แต่ก็ถือว่าวิ่งดีกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่ไล่เม็ดมา แต่ก็ยังตาม บิ๊กไบค์คันเมื่อกี้ไม่ทัน เฮ้ยหรือ นั่นไง เห็นตูดแวบๆตรงไฟแดงพอดีนะครับ <laughs> เฮ้ยทันเว้ย เฮ้ยทัน <laughs> เข้าไฟแดงพอดีเลยสุดจัดจริงๆนะครับ นี่นะครับผม เฮ้ยทันเฉยเลย ถ้าไม่มีไฟแดงนี้คงไม่ทันพี่แกนะครับ สุดยอด อ้าวเฮ้ยทางม้าลายเราเลยทางม้าลายมา <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีคนข้าม ถ้ามีคนข้ามก็คงต้องหลบให้เขานะครับผม ตามหลักจริงๆต้อง จอดหลังเส้นสีขาวนะ 14:48 นะครับ เราต้องไปให้ถึงก่อนบ่าย 3 โมง เดี๋ยวข้ามแยกนี้ไปก็ข้ามแยกพระราม 9ตรงนี้ไปก็ถึงแล้วนะครับ เร็วสิไฟแดงเร็วสิ นี่เรากำลังรีบอยู่นะเนี่ยอ๋อมาแล้วไป โอ้โหพี่วินคันนี้ ช็อกจัดจริงๆนะครับแน่ขนาดมีผู้โดยสารด้วยเห็นไหม <laughs> ยังไงเราก็ขอแซงไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเรารีบนะครับ เดี๋ยวลองกดยาวๆดูว่าจะ ขึ้นสักเท่าไหร่นะครับผมว่าความเร็วเฮ้ยเอา เฮ้ยแล้วก็ผู้โดยสารหายคนละคันนะครับผม <laughs> ประมาณ100นะครับตอนนี้ ขึ้นสะพานช่วงขึ้นสะพานเมื่อกี้ได้ประมาณ100นะครับก็ ถ้าเป็นทางยาวๆตรงๆก็น่าจะได้ประมาณ120นะครับ ประมาณนั้นแหละ ก็โอเคเดี๋ยวข้างหน้าถึงแล้วนะครับผม ก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคสวัสดีครับ